เต้นผิดไม่เป็นไรนะเพลงอาลีค่ะนิ้งก็ผิดแต่เนี้ยใช่คือตอนที่ก่อนขึ้นเวทีใช่ไหมก็บูมกัน ภาพที่ลงในเพจเป็นไงบ้างคมยันเครื่องสำอางเลย คมกริบชัดแจ๋วชัดแจ๋วยันกากเพชรที่ตา <laughs> นั่นแหละก็แบบว่าก็แบบก็บอกกันว่าเออถ้าสมมติว่าเต้นผิดเนี่ยก็แบบไม่เป็นไรช่างมันท่องไว้ว่าเขาไม่รู้ว่าเราเต้นผิดเขาไม่รู้บอกเราเขาไม่รู้ท่าเราแล้วก็เต้นต่อไปไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยเต้นผิดอะไรเงี้ยเออ นั่นแหละก็แบบว่า แล้วคือสองวันแรกใช่ไหมทุกคนหนูอะรู้สึกว่าวันแรก ก็เต้นแรงนะแต่ว่า ไม่สิวันแรกวันที่สองก็เต้นแรงแต่แบบวันแรกเข็มขัดหลุดตั้งแต่เพลงแรกเลยแล้วหนูก็แบบพยายามแบบเอามือไปแบบว่าเอามือใส่เข็มขัดตอนที่ไม่ใช่ท่อนตัวเอง วันนี้บูมกันแรงมากวีสุดจริงเหรอ ก็คือแบบบูมเสร็จแล้วคือแบบว่า เสียงแหบเลยนะวอร์มแบบบูมเสร็จแล้วก็แบบกินน้ำอึกสองอึกแล้วขึ้นเวที เสียดายอาไม่ได้ไป อุ้ยไม่เป็นไรนะถึงบอกไงว่าถ้าทุกคนไม่ไปรอบนี้เสียดายมากๆเพราะว่าหนูได้เป็น center หลายเพลงมากๆอยากให้ทุกคนได้ไปดู นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าจะได้ออกงานแล้วโชว์อีกเมื่อไหร่ คือพวกเราก็มีเวลาซ้อมกันแค่ ถ้าซ้อมแบบซ้อมจริงจังนะซ้อมแบบซ้อมจริงจังแบบเดินบล็อกหรือแบบเขาเรียกไงซ้อมแบบเข้าคลาสจริงๆอ่ะก็คือซ้อมแค่2 วัน แต่อีกวันหนึ่งก็คือซ้อมกันเอง แอบเสียดายเลยค่ะ <laughs> เสียดายมากใช่ไหมคือหนูถึงบอกว่า ทุกคนอยากให้ทุกคนไปเชียงรายมากๆ คือถ้าแบบคนที่เขาแบบอาจจะไม่ได้โอชิหนูอะไรอย่างงี้เขาอาจจะแบบว่าไม่ไปอะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าแบบคนที่แบบว่าว้าวนางแพนอะไรอย่างงี้ก็คืออยากให้ไปไงเพราะว่าคือปกติอะ มากสุดๆอะคือหนูเคยได้เป็น center 3เพลงมากสุดๆ ก็เลยแบบว่าเออรอบนี้ได้เป็นแบบเพิ่มมาครึ่งนึงอะเอ้ยเพิ่มมาครึ่งเพิ่มมาอีกเท่านึงแบบ6เพลงคือมันเยอะมากเพราะว่า setlist ทั้งหมดมันมี10เพลงเออก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนได้ไปดู และสนุกจริงจังคนดู สนุกจริงๆใช่มีไดโนเสาร์ด้วย ไดโนเสาร์เข้ามาในเลนเสียดายไม่ได้ไฮทัช <laughs> ชอบโรโชรอบนี้เธอได้ MC เยอะด้วยใช่ค่ะทุกคนคือในสคริปต์ตั้งแต่ Pop Up Live หนูได้เป็น MC หนูเริ่มได้เป็น MC หนูก็รู้สึกว่าค่อนข้างตื่นเต้นและกดดันเพราะเป็นคนพูดไม่เก่งแบบเป็นคนนำไม่เป็นอ่ะคือส่วนใหญ่จะเป็นคนตามตลอดก็เลยว่าก็ถ้าสมมติว่าผิดๆถูกๆก็ขออภัยด้วย <laughs> MC มือใหม่ค่ะ <laughs> เออก็คือแบบพูดเข้าเพลงอ่ะหลายเพลงมากเพราะว่าปกติไม่เป็นคนพูดเข้าเพลงไงเออก็คือแบบรอบนี้ได้พูดเข้าเพลงแบบทุกวันอ่ะเออ2 วันเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบเกือบทุกช่วงเกือบทุกเบรกก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ย ตื่นเต้นอะ <laughs> อะไรอย่างงี้คนขี้ตื่นเต้นขึ้นเวทีมีกี่รอบก็ยังตื่นเต้นอยู่